พื้นที่ชายฝั่งทะเลความยาวกว่า 2,500 กิโลเมตร บวกกับพื้นที่ทะเลอีกกว่า 500,000 ตารางกิโลเมตร กับความสำคัญของพื้นที่ในเชิงทรัพยากร วิถีชีวิตและความมั่นคงทางอาหารนะคะ นี่จึงเป็นภารกิจที่ไม่น้อยสำหรับหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ เราจะไปติดตามเรื่องนี้ในช่วงวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะ คุณดวงดาวคะ
ขอบคุณค่ะ แม้จะเป็นพื้นที่ที่กว้างและก็มีความสำคัญ แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ประเทศไทยก็ยังไม่มีเจ้าภาพหลักในการบริหารจัดการทะเลค่ะ เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทะเลกว่า 50 หน่วยงานนะคะ แต่ถ้าดูภารกิจหลักๆ แล้วกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งดูจะมีบทบาทในการดูแลและก็ฟื้นฟูทะเลและชายฝั่งมากที่สุดค่ะ โดยภารกิจล่าสุดขณะนี้ก็คือการร่วมมือกับสถาบันการศึกษาจัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อวางแผนบริหารจัดการป่าชายเลนอย่างยั่งยืน กว้างและถี่คือความสามารถพิเศษของดาวเทียม SMMS เนื่องจากมี2ดวงและห่างกันถึง 180 องศาทำให้สามารถถ่ายภาพได้ครอบคลุมมากขึ้นและส่งภาพมายังสถานีรับสัญญาณได้ถึงวันละ2ครั้ง ดาวเทียม SMMS เป็นความร่วมมือของรัฐบาลไทยกับจีนเพื่อการวิจัยและประมวลผลข้อมูลสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานต่างๆรวมทั้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงพื้นที่ป่าชายเลนของไทยปี 2542 เปรียบเทียบกับปี 2554 ที่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่จากการบุกรุกทำประมงและจากปัญหาการกัดเซาะ
สำหรับ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ โดยท่านอธิบดีเนี่ยท่านก็ให้ความกรุณาเราในการที่จะนำเสนอว่า ข้อมูลดาวเทียม SMMS เนี่ยมีประโยชน์ในการประยุกต์ใช้กับภารกิจของทช.อันดับแรกเลยเนี่ยท่านก็บอกว่าน่าจะมีการจัดทำเอาข้อมูลดาวเทียมมาแปลนะครับ เพื่อจัดทำระบบภูมิสารสนเทศ นะฮะที่จะบอกว่า พื้นที่ป่าชายเลนของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่กี่ล้านไร่ นะครับ และนอกจากนี้ภาพถ่ายดาวเทียมก็ยังสามารถบอกได้อีกว่า ลักษณะของ ป่าเหล่านั้นเนี่ยเป็นป่าเสื่อมโทรม เป็นป่าสมบูรณ์ที่ถูกบุกรุกทำนากุ้งอะไรไปแล้วเท่าไหร่ด้วย
นอกจากการดูแลรักษาและฟื้นฟูป่าชายเลนซึ่งเป็นภารกิจหลักของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วหน่วยงานนี้ยังมีภารกิจที่เกี่ยวเนื่องกับหญ้าทะเลปะการังสัตว์ทะเลหายากและชายฝั่งซึ่งเตรียมจะนำความสามารถของดาวเทียม SMMS มาปรับใช้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับงบประมาณปีละ 1,000 ล้านบาทในจำนวนนี้กว่า 300 ล้านบาทเป็นเงินเดือนและค่าจ้างบุคลากรที่มีอยู่ 1,600 คนในการปฏิบัติ 9 ภารกิจหลักภายใต้ 7 หน่วยงานทั้งด้านการบริหารและปฏิบัติการที่กระจายอยู่ในทุกจังหวัดชายฝั่งทะเล แม้จะมีภารกิจด้านชายฝั่งและทะเลเป็นหลัก แต่ตลอด 10 ปีของการก่อตั้งกรม หน่วยงานนี้กลับไม่มีอำนาจเต็มจากการไม่มีกฎหมายเป็นของตัวเอง
เราคงจะต้องไปผลักดันให้มีการปรับปรุงกฎหมายให้มันมีความทันสมัยให้มันสามารถใช้บังคับได้มากขึ้นต่อไปซึ่งตอนนี้ตรงนี้เองเนี่ยทางกรมเองก็เตรียมที่จะเสนอร่างพระราชบัญญัตินะครับในเรื่องของการส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยนะร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะเป็นร่างพระราชบัญญัติฉบับประชาชน เพราะจะไม่ใช่เป็นร่างพระราชบัญญัติที่เกิดจากความต้องการของกรมนี้ แต่จะเกิดจากความต้องการของประชาชนที่อาศัยอยู่ตามชุมชนชายฝั่งทั้งประเทศไทย
ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พุทธศักราช ประกอบด้วย 25 มาตราที่มาจากการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนชายฝั่งทะเล ขณะนี้อยู่ระหว่างรอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคาดหวังว่าจะช่วยให้การบริหารจัดการชายฝั่งและทะเลมีประสิทธิภาพมากขึ้น เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ หลายคนนั้นคงมองว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งน่าจะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลทะเลไทยค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ทะเลอยู่ไม่น้อยกว่า 50 หน่วยงาน กระจายอยู่ในกระทรวงและก็สถาบันต่างๆค่ะ ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ต่างก็มีบทบาทพื้นที่รับผิดชอบและก็กฎหมายที่คาบเกี่ยวกันอยู่มากมายนะคะ ซึ่งความไม่ชัดเจนของพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งการซ้ำซ้อนของอำนาจหน้าที่และก็กฎหมาย เป็นประเด็นที่นักวิชาการทางทะเลมองว่า คือสาเหตุที่ทำให้เกิดช่องโหว่ของกฎหมาย และก็ทำให้ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหานั้นลดลงค่ะ นอกจากประเทศไทยจะไม่มีเจ้าภาพหลักในการบริหารจัดการทะเลและชายฝั่งแล้ว นักวิชาการบางท่านนั้นยังมองว่ากฎหมายที่มีอยู่ก็ล้าสมัยไม่ชัดเจนและครอบคลุมค่ะ นอกจากนี้ก็มีการเสนอให้ประเทศไทยนำรูปแบบการบริหารจัดการทะเลของบางประเทศมาศึกษาและก็ปรับใช้ค่ะ
จุดอ่อนอันหนึ่งในการดูแลทะเลไทยนะครับ ก็คือว่าเราขาดการบูรณาการการทำงานทางทะเลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรามีหน่วยงานที่ทำงานด้านทะเลเนี่ยเกี่ยวข้องกับทะเลไทยเกือบ30 หน่วยงานนะครับ แต่ละหน่วยงานต่างมีแผนของตัวเองนะครับ มีแผนของตัวเองแล้วก็ไม่มีการประสานงานเท่าที่ควรนะครับ บางงานอาจจะซ้ำซ้อนกัน บางงานก็หายไปเลย ไม่มีหน่วยงานใดทำนะครับ
หน่วยงานทางทะเลที่ประสบความสำเร็จของประเทศต่างๆหรือตัวอย่างเช่นอย่างออสเตรเลียเนี่ยใน area ใหญ่ๆอย่าง Great Barrier Reef เนี่ยเขาก็มีหน่วยงานเดียวเพื่อที่จะดูแลได้ทุกรูปแบบนะฮะเดิมทีเขาก็มีปัญหาซ้ำซ้อนของอำนาจในหน่วยงานเช่นของ รัฐบาลกลางกับของพื้นที่เช่นรัฐควีนสแลนด์กับรัฐบาลกลางตอนหลังเขาก็เลย รวมตัวกันไปสร้างขึ้นมาเป็น authority หรือหน่วยองค์กรเดียวที่ดูแลทั้งเขตมรดกโลกนั้นซึ่งในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะต้องมีพื้นที่พิเศษบางพื้นที่ต้องนำร่องขึ้นมาก่อนซึ่งจริงๆแล้วเราก็ฝากความหวังไว้กับ โครงการในส่วนของ มรดกโลกทางทะเลที่อันดามันนะครับ
นักวิชาการทั้งสองท่านยังฝากนะคะว่านอกจากการทำหน้าที่อย่างมีเอกภาพของหน่วยงานรัฐแล้ว ประชาชนผู้ใช้และได้รับประโยชน์จากทะเล ก็จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรที่มากด้วยคุณค่าด้วยค่ะ อย่างประเทศออสเตรเลียที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับการให้ความรู้ประชาชนเป็นลำดับแรกๆค่ะ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนนั้นรักและก็หวงแหนทะเลเพราะเข้าใจในคุณค่าค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณดวงดาวนะคะ